ว้าวจะมาเล่นหิมะกับน้องนะ เห็นน้องตะลุดลงไป <laughs> เห็นเด็กๆตะลุดลงไป
อืม ทีนี้อยู่ salzburg ใช่ไหม
salzburg ใช่ salzburg ที่ austria
นี่
สวยมากเลย
ดูวิวนะครับทุกคน ไม่ได้เอากล้องหลักมานะฮะกลายเป็นใช้กล้อง iPhone แทนแล้วกัน นี่
ระวังตกเขาด้วยพี่หนึ่ง มันชันดิ <laughs> คนถ่ายคลิประวังตกเขานะ
อื
<laughs> มาอยู่บนยอดเขา
ม
เออสวยมากเลยอ่ะ สวยกว่าญี่ปุ่นอีกอ่ะ
หรือ
เหมือนภูเขาที่นี่มันจะสูงกว่า แต่มันก็สวย สวยกว่า สวยกว่าแบบ มากๆอ่ะ
เออ
<laughs> มวนหลายมีเพื่อนเล่นหิมะด้วยแล้วน้องมิว มาเล่นหิมะ มาเล่นหิมะ
น้องกำลังถ่ายหิมะอยู่
ถ่ายหิมะอยู่ ถ้าลงไปก็คือไม่มีแรงกลับขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะจะมุดลงไปแล้วนะพี่น้อง อ้าวมันไม่ลงอ่ะ มันไม่ลงอ่ะน้องมิว
โทรศัพท์มาเมียมาดิ เดี๋ยวถ่ายคลิปแนวตั้งให้
มันไม่ลง
วิธีการตะลูดนะครับ
การเล่นสไลด์
สไลเดอร์
มันไม่ลง
<laughs>
พี่น้องมันไม่ไหลลงว่ะ
กลิ้งลงดิ <laughs>
มันไม่ลง
โอ้ย ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย พี่ไหลลงแล้วน้องมิว โอ๊ย
มันต้องสร้างทางก่อนหรือเปล่า
ต้องสร้างทางตะลูดก่อน
อะไรกันคะ
มันก็คือมันก็คือโตอ้วนๆมีหัวต่อกันนะหัวมันจะน้อยกว่า
snowman เออ มันเป็นกลมๆแบบนี้หนึ่งก้อน แล้วก็กลมอีกหนึ่งก้อนเป็นหัว เขาต้องปั่นลูกวงกลมสองวงกำลังวางแผนอยู่
เออ กำลังสั่งงานเหรอ
ปั่นประสาทจ้า
สั่งงาน
โอ้ย
จะปั้น snowman แต่ได้ภาษาไทยอยู่มั้งหมดแล้ว
เอาก็แม่นล่ะนั่นเด้นั่นเด้มันก็ใกล้สิเป็นแล้วตัวลูกนั่น เออนั่นเอ้า
เป็นหรอวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยไก่แล้ววะแต่ว่าอันนี้ snowman หัวขาด
มันหน่อยผัวมันหน่อยสุด
แล้วเขาแกะสลักเอา
เบิ่งสิไปเปิด YouTube เบิ่ง เขาต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จเด้จั่งสิได้กินข้าวเฮ็ดบ่สำเร็จบ่ได้กินข้าวเด้ ถ้าทำสำเร็จก็ไม่ได้กินข้าวนะก็กินข้าว
นี่ตรงนี้ต้อง
ใหญ่ๆเนาะ
เนี่ยตรงนี้ต้องอ้วนๆ snowman ต้องมีพุง
คือมาเบิด
snowman ต้องมีพุง ขอบขอบมันต้อง
ข้างล่างมันต้องกลมๆเหรอ
เออข้างล่างต้องเป็นวงกลม
โอ้สร้าง
โอ้รถบางบางทีแล้วมันอุ้ยเขาเจ้ามีฮอมาเพิ่มอีกนี่ล่ะฮอคันอิหยัง
ฮออันเดิมครับ ฮอนี้กำลังหาคนอยู่มั้ง
นี่ไง snowman ที่มันจะมีหน้าตาแนวนี้
ดูเหมือนว่าคนจะหายนะครับก็เลยต้องมีฮอหา
เร็วๆมันมีไกลแล้ว
เพราะว่าระหว่างทางนี้ก็ม
แต่ว่าหมองนี้เฮ็ด
ี Feuerwehr นะมีนักผจญเพลิงนี่มาช่วยตามหาเยอะครับมีหมาด้วยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีผ้าพันคอกับหยอตาให้มัน
มามามาสกีก็ต้องระวังนะฮะตอนนี้ก็ปั้น snowman กันอยู่
โอ้ นี่นี่ตัวอย่างมันนี่เขาต้องหมุนเป็น
เอาไม่มันบอก เหมือนตัวอยู่ มันกับตัว snowman
นี่แหละ
มันอยู่ตอนเท่าไหร่
snowman เสร็จแล้ว
เจ้าบิน
ตั้งชื่อ
จัดทำ
หาบ่เห็น
ให้น้องว่าชะนีมาน
โดย
ลูกเขาเลย
จะทำโดยสามสาว
พ่อแม่พี่น้องก็สิแบบนั่งไห้
แมน
เพราะว่า
อาจจะหายครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแมน
บ่แม่นมันตั้งแต่เช้า
เราจะหายแต่หมู่บ้านตอนเนี้ย ว้าว พี่เหรอ แม่พัทยาน
เป็นจั่งใดลูก หายามมาเล่นเวลามันบ่มีหิมะเด็กน้อยก็จะมาเล่น เวลาพ่อแม่มันพามาล้าง
มวนดีน้องมิวลงมาเร็ว มาเอา มวนอ่ะ
ลูกตูดลงมาแม่
ตลกลงมาเร็วเอาเสือเก็บไว้ ใครไปมือลงมา เออ เอาลงมาเลย โอ้ย
ม่วนอยู่บ่
มวนหลาย
โอ้ ย ม่วนไหมคะ
สนุกมากเลยเพื่อน ตอนไปญี่ปุ่นเหงาเล่นอยู่คนเดียวเล่นหิมะอยู่คนเดียว
โอ้ย
อยู่นี่มีเพื่อนสนุกสนาน
ขึ้นขึ้นไปเทิงหันปัดปัดหิมะออกเยอะเยอะให้มันเปียกไปเสือเฮียนเขาเจ้า
โคล่า
โอ้ของคนนี้ที่เป็นตาแสบเลยวะเออขวดโคลาทำไมเขาเป็นแบบ
ทำยัง
โคล่าตาแวมไพร์
นี้ ชัดเยอะอินเทอร์ซา
แวมไพร์โคลา โอ้ซ่ากว่าอยู่บ้านที่แบบนี้กิน
เออ
อืม
แต่รสชาติเดียวกันเลยโคลา
อื มมาแล้ว มิวกินอะไร
อืม
ไส้กรอกเฟรนช์ฟราย
ไส้กรอก กินไส้กรอกเหมือนกัน
เดี๋ยวชุบแป้งทอด
มึงกินอะไรคะ
ชนิเซล
นิเซล
ชนิเซล
หมูเทมปุระ
หมูเทมปุระหมูทอด
มันขโมย
กินโลด
อืม
อร่อยนะ
มันบอยอร่อย
เขาให้แยมมาด้วย
ลองชิมดูดิ
แบบเยอะมากๆเยอะมากๆอ่ะจะกินหมดได้ยังไงวะ
กินแบบกินแบบใหญ่
พี่หนุ่มเอาไปกินช่วยเขาด้วยครึ่งนึง
โอ้ย
อืมหั่นไป
เดี๋ยว มันมีเนื้อเขาเจ้าแสบไปอยู่ในวีนี่เด้
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ฮะ
อย่าพึ่ง กินโชว์กันเร็ว
กินโชว์ก็ได้
อืม
อย่าพึ่งเกี่ยงกัน
มาถึงก็เริ่มเลย นะ
อืม
ก็หันหลังให้แสงหน้ามืดปะ
ชวนเลย
ไม่
อืมฮันเทล
เออ
อืม อร่อย
หรือ
หมูทอด
หมูชุบแป้งทอด
แซ่บอยู่เหรอ รสชาติเหมือนอะไร
มันไส้กรอกบ้านละ
<laughs> มันไส้กรอกเซเว่นเหรอ
อืม
อืมกินกันเถอะ อืม
กินเกือบหมด
หมดไหมกะ
โคตรยักษ์โคตรเยอะ เกือบหมด
แซ่บหลายเลย
กันน่ารักนี่นะ แซ่บเลย อืม
เดี๋ยวคนกินหมดทุกคน
เราเขียนสโลแกนไทยคือที่อยู่ไม่ทักเลยน้ำเนี่ยทักเลยน้ำ สโลแกนอันนี้บ่ หรือเราเพลงมันจะไม่เอาเต้นี่
ข้างนอก ข้างนอกหิมะกำลังตก มีต้นคริสต์มาส นี่คือขนมแพนเค้กนะ แบ่งกัน
ใครเลย
แบ่งกันแต่ละคน
มิสตูนิอาบิเชีย
เป็นตะยานเนี่ย
อ่ะแม่เอาเอาหามัน
บอบอเขาก็กิน
อืมมาครับ
อยากเอง ต้องซอยกันกินนี่ต้องรับผิดชอบซอยกัน
เอา ไม่ใช่ความรับผิดชอบเขาเลยเห็นไหมยายที่เรากิน
รับผิดชอบซอยกันนะ
ไหนขอชิมที่ทางนั้นนะ
เอาไปดีล่ะ
อืม
เขาบอกแล้วว่ามันแซ่บนะถ้าเจ้าเฮ็ดร้อนๆนี่มันแซ่บ
ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ อืมทั้งห้อง
โอ้ยแย่ชัด
Good เข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> คุยไปห้องน้ำไปไป ไปกินกันเถอะ
ดู
โอ้ยกินแล้วอิ่มมากเลย
อิ่มเกือบเบิร์
อิ่มไหมคะ
น่าจะหลับอ่ะ อิ่มสุดๆจะไปขี้ออกแล้วกลับมากินต่อ
อิ่มไหม โอ้ย โอ้ย
เทคนิคการกินเยอะ เพราะกระเพาะมีแค่นี้กระเพาะว่าไปเอาออกก่อน ให้กลับมากินต่อ
เอ้าหิมะเลิกตกแล้วเหรอ
อืมเลือกตกแล้ว
ไหนมันยังอยู่ไหม อ๋อมันยังอยู่อยู่นั่นเลย สโนว์แมน
ไม่ใช่
ไป ไปโรงแรมกันเถอะ
ไปโรงแรมกัน อยู่ห่างจากนี่ ยี่สิบเจ็ดโล
เหรอ
แบบไกล
จะขับครึ่งชั่วโมงอยู่มั้งเขาถนนเลนเดียว
snowman เราอยู่ตรงนู้น
อืม
แบบเหนื่อยปั้น snowman เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไง เอ้ยเอ้ยสวยสวยสวย โอ้ย <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยว